สุขภาพอนามัยกันบ้างนะครับ เรื่องของกลุ่มแรงงานนอกระบบครับ ตอนนี้มีความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ และโรคที่เกิดจากการทำงาน ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์จึงจัดงานมหกรรมสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานให้บริการตรวจสุขภาพครับ ที่สมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 นครสวรรค์ นายอารีไกรนารา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดงานมหกรรมสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานของแรงงานนอกระบบเชิงรุก พร้อมกับได้มอบถุงแบ่งปันความสุขให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย บรรยายให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในการทำงานและโรคที่เกิดจากการทำงาน การตรวจสอบสุขภาพเบื้องต้น และการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ในการรับสมัครและดูแลผู้ประกันตนมาตรา 40 ในระบบประกันสังคมของแรงงานนอกระบบ มีแรงงานนอกระบบในอาชีพเกษตรกรรม กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน แรงงานอิสระ เครือข่ายแรงงานนอกระบบเข้าร่วมงานกว่า 300 คนครับ
จังหวัดนครสวรรค์เองนะครับมีแรงงานนอกระบบกว่า 300,000 คนเป็นแรงงานภาคการเกษตร กลุ่มแรงงานเหล่านี้มีความเสี่ยงนะครับต่อการเกิดอุบัติเหตุและโรคที่เกิดจากการทำงาน ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย การได้รับสารเคมีอันตรายจากปุ๋ยนะครับอาจทำให้สมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กได้รับอันตราย การจัดมหกรรมสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานนอกระบบเชิงรุกจะทำให้พี่น้องเกษตรกร แรงงานนอกระบบมีความคุ้มครองตามกฎหมาย มีสวัสดิภาพ แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัย มีสุขภาพที่ดีขึ้น ส่งเสริมให้ประชาชนมีรายได้มีงานทำนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการในภารกิจทุกด้านของกระทรวงได้อย่างรวดเร็ว